วิทยุชุมชนคนเขาทราย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
ช่วงเวลาต่อไปนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไทยพวนม่วนซื่นดำเนินรายการโดย
หนุ่มดอกตะแบกคนแปลกบอกคือเพอ วิทยุชุมชนคนเขาทราย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
ช่วงเวลาต่อไปนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไทยพวนม่วนซื่นดำเนินรายการโดย
หนุ่มดอกตะแบกคนแปลกบอกคือเพอ วิทยุชุมชนคนเขาทราย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
ช่วงเวลาต่อไปนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไทยพวนม่วนซื่นดำเนินรายการโดย
หนุ่มดอกตะแบกคนแปลกบอกคือเพอ วิทยุชุมชนคนเขาทราย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
ช่วงเวลาต่อไปนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไทยพวนม่วนซื่นดำเนินรายการโดย
หนุ่มดอกตะแบก